สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสรับชมและรับฟังคำถามและคำตอบดีๆ จาก ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็พร้อมที่จะมีคำตอบดีๆมาตอบกับทุกๆท่าน นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากนักธุรกิจของเราครับ เขาคงไปได้ยินคำพูดของคนส่วนใหญ่ที่เขาชอบพูดกันบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าคิดได้ก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็อยากรู้ว่ามันพอเหรอแค่คิดได้ก็ทำได้เนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วมันต้องมีเครื่องมืออะไรมาเป็นตัวช่วย หรือมันต้องมีองค์ประกอบอะไรที่อยู่มากกว่าแค่ความคิดหรือเปล่าครับคุณหมอก็เลยอยากจะได้คำยืนยันจากคุณหมอครับ
คนถามนี่ต้องเป็นคนเขาเรียกว่า realistic เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคะ
ครับ
เอ่อคำว่าคิดได้ก็ทำได้เนี่ยหมายความว่าคนเราเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ที่วิธีคิดเพราะว่าตัวที่จะปิดกั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คนเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยได้หรือไม่ได้จะเดินไปทางซ้าย
ครับ
เดินไปทางขวาเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดนะคะ จึงมีคำพูดสวยๆออกมา
ครับ
บอกว่าคิดได้ก็ทำได้ หมายถึงว่าถ้าเราปรับวิธีคิดของเราที่ถูกต้องเนี่ยเราจะนึกออกว่าหนทางไปสู่ความสำเร็จของเราเนี่ยเราต้องเป็นคนที่คิดแบบไหน เมื่อคิดถูกแล้ววิธีการทำงานก็จะถูกตามไปด้วย
ครับ
เมื่อคิดออกแล้วว่าชีวิตข้างหน้าต้องการทำอะไร วิธีการตามมา วินัยก็จะตามมาด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็วิธีการกับวินัยก็จะเป็นตัวที่จะไปเลือกเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ
ครับ
เลือกความรู้ที่เราจะต้องไปขวนขวายหามาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ
ครับ
นี่ต่างหากที่เป็นที่มาของคำว่าคิดได้ก็ทำได้อะนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจะเป็นตัวตามมากกว่า เพราะว่าความคิดเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะออกมาเป็นแผนการใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันไม่ได้แค่ว่าคิดจะสำเร็จแล้วจะสำเร็จเลยแต่มันหมายถึงว่าความคิดมันคือแผนการหรือการวางแผนนั่นเอง
แน่นอน ใช่ค่ะมันคือพอเราคิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จวิธีการจะตามมา
ครับ
เอ้ยแล้วทำยังไงล่ะ
ครับ
แล้วเราเลือกบริษัทนี้เนี่ย เราจะต้องรู้อะไรบ้าง
อืม ครับ
เราจะต้องรู้เรื่องสินค้า เราจะต้องรู้เรื่องเงินมาจากไหนแล้วถ้าเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จ
อืม
เราจะไปชวนคน เราจะเอาอะไรไปชวนเขา
ครับ
วิธีการไหนชวนได้ วิธีการไหนชวนไม่ได้ ได้คนมาแล้วต้องแบ่งคน วิเคราะห์คนยังไงว่าคนนี้น่าจะเป็นนักธุรกิจ คนนี้น่าจะเป็นผู้บริโภค แล้วกำหนดเป้าหมายของรายได้ว่า ถ้าเราอยากจะได้รายได้อีกสองเดือนได้เท่านี้ เราต้องทำงานแบบไหน ใช้เวลากี่ชั่วโมง นี่ไงคะ
ครับ
พอคิดได้มันก็จะทำงานอย่างที่คิด
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าคิดอยากรวยแล้วได้นะ
อืม
คิดแค่อยากรวยไม่ได้รวยแน่นอน
ครับ ทีนี้ในส่วนของ แผนที่ชีวิตคุณหมอการคิดแบบนี้มันหมายถึงการการวางแผนและก็การมีแผนที่ว่าเราจะต้องเดินไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีแมปค่ะ
ในในในลักษณะของ road map ของคนที่จะทำธุรกิจ
มีรถแมป
Network Marketing ของ Giffarine เนี่ยฮะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นก็เหมือนกับว่าเราเรามาเสริมจุดแข็งของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยแล้วดึงออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก่อนเป็นอันดับแรกก็ศึกษาเรื่องราวของบริษัทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
สลับกันได้ไหมคะศึกษาเรื่องราวของบริษัท
อ่า ครับ
เรื่องราวของสินค้าเรื่องราวของวิธีการทำงาน
ครับ
แล้วกลับมาย้อนดูว่าเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไรที่เอามาใช้ได้เช่น
ครับ
เราอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เพื่อนรักอ่อนโยนยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จุดอ่อนของเราคือเราเป็นคนพูดไม่เก่งเราติดอ่างแล้วถ้าเผื่อเราต้องพูดเรื่องที่เป็นวิชาการมากๆเราจะเกรง
ครับ ครับ
อันนี้คือคือจุดอ่อนละ
ครับ
ก็หาทางแก้จุดอ่อน
ครับ
วิธีการแก้จุดอ่อนก็คือว่าที่เราเกรงที่เรากลัวเพราะเราไม่รู้
ครับ
เราไม่รู้อะไรก็ทำจนมันกลายเป็นความเคยชิน จนเป็นความรู้ที่เราเนี่ยขึ้นใจแล้ว เราก็จะไม่กลัวมันอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
จุดอ่อนของบางคนอาจจะอยู่ที่ว่าเป็นคนยิ้มยาก
อืม
ปรับซะได้ไหม
ฮะ
จุดอ่อนของบางคนอาจจะเป็นคนที่เวลาพูดแล้วลืมคิดไปว่าคนก็จะเสียใจทั้งๆที่เป็นคนจิตใจดีแก้ได้ไหม
ครับ ครับ หรือบางทีเนี่ยไม่ใช่จุดอ่อนแต่เรากลับคิดว่าเป็นจุดอ่อน
ใช่ค่ะ อ่า
<laughs> คือ คือจริงๆเราไม่ได้มีจุดอ่อนแต่เรากลับมองว่านั่นคือจุดอ่อนของเรา
เคยมีน้องคนหนึ่งมาปรึกษาบอกว่าจุดอ่อนของเขาคือเขาเด็ก
ครับ
อายุแค่ยี่สิบ
ครับ
เลยทำให้เขาไม่กล้าไปชวนผู้ใหญ่
ครับ
บอกเฮ้ยพลิกให้ดีๆ นี่คือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อนเพราะผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูเด็ก
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเด็กที่ขยันทำมาหากินตั้งใจเนี่ยผู้ ผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูเด็กดี
อืม
ใช่ไหมคะ ก็บอกให้เขากลับใหม่ กลับไปคิดใหม่ นี่ไม่ใช่จุดอ่อนแต่เป็นจุดแข็งเป็นต้น
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเริ่มต้นเพียงแค่มีความคิดอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะ
เข้าใจว่าคนที่ถามเนี่ยค่ะหมายความว่าคิดจะสำเร็จไหมคิดจะสำเร็จคือคิดแค่จะรวยแล้วจะรวยได้เลยเนี่ย
<laughs> realistic อย่างที่คุณบอกว่า
คนคิดแบบนี้ได้จนไปเยอะแล้ว
อืมคือคือมีมีมีคนอาจจะ
นะคะ <laughs> คือแค่คิดแล้วไม่ทำอะไรเลย
จะจะพูดด้วยด้วยวลีหรือประโยคที่จำง่าย
อ่า
ว่าแค่คุณคิดจะสำเร็จคุณก็สำเร็จไปแล้วเนี่ย
อ่า
มันก็อาจจะเป็นเหมือนการออกเริ่มต้นน่ะคือเหมือนมันเหมือนกับว่าแค่คุณคิดจะวิ่งนะคุณก็เหมือนเตรียมจะมีสุขภาพดีแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่วิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีวันมีสุขภาพดีได้
ก็เหมือนประโยคในอดีตที่โบราณนิดนึงที่เขาบอกว่าแค่คิดจะทำก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็ยังพูดคำว่าครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งถ้าไม่ลงมือทำก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เอาละครับวันนี้เราคงรู้แล้วว่าแค่ความคิดอย่างเดียวก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้าเกิดขาดการวางแผนมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปคำตอบดีๆจะเป็นอะไรบ้างต้องคอยติดตามกันครับวันนี้ผมและคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขาดการทำงานตามแผน ค่ะ